หากท่านต้องการติดตามหลายเรื่องราว หลากแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่เหมือนใคร ผมฝากกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ติดตามเนื้อหาดีๆของกองทัพปีศาจแดงกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ
To Shearer.
สวัสดีแฟนเพจดูบอลกับแนทนะครับ แม้ว่าตอนนี้ ฟุตบอลจะหยุดเตะหมด
Simply need to be told.
แต่ว่า ฟุตบอลรีวายครับ
Newcastle have a corner.
ย้อนกลับมาให้ทุกท่านได้ชมกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ แก้เซ็งกันไปครับ ผมเลือกเกม Charity Shield นะครับ ปี 1996 นะครับ
Well, Ferdinand was
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดับเบิลแชมป์ใน
given a lot more time than perhaps he
ฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะครับ เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ
realised, certainly than he expected.
ซีซั่นก่อนเนี่ยนิวคาสเซิลนำโดยเควินคีแกนเนี่ยทำแต้มนำแมนยู 12 คะแนนนะครับ และแมนยูแซง ขึ้นไปเป็นแชมป์ได้สำเร็จนะครับ
Hesitation by Watson, who had to cover in the centre. We talked about the
พอลสโคลส์ครับ
two central defenders being
พาบอลมาที่ไรอันกิกส์แล้วต่อมาที่คันโตน่าจิ้มบอลแรกดีมากแต่จังหวะสุดท้าย
upfield. Cantona's got a gap to go through.
ครับ
Well stopped, Srnicek.
ยิงไปติดพา เวลเซอร์นิ
Comes back to Cantona again.
เซกนะครับ
He's got a second chance and he doesn't
อดีตนายทวาร ทีมชาติเช็กนะครับ
take that one either. Now, full marks to the goalkeeper for chance one.
แล้วจังหวะ 2 กลับมา ที่คันโตน่าอีกยิง
But Eric will be disappointed with himself
ข้ามคานไป
for chance two.
ขึ้นเกมมาสวย นะครับยูไนเต็ดดูอีก
But this was a beautiful break from Manchester United.
ครั้งครับ
How often have we said they're at their most dangerous when they're defending?
เริ่ม จาก สโคลส์ครับ ให้ออกมาที่ไรอัน กิกส์แล้วดูช่อง
The ball's a beautiful one because it's not an easy ball.
เล็กๆนิดเดียวนะ ครับ
It was perfectly timed from Giggs.
ระหว่างแผงเกม รับของนิวคาสเซิลแต่ต้องชมเซอร์นิเซกนะครับออกมา
So was the run in the first touch.
ปิดมุมเร็วจังหวะ2เนี่ย
The goalkeeper made life difficult for him.
บอลเด้งกลับมาคาโตน่าอีกทีรีบยิงไปหน่อยนะครับ
But when it came off the goalkeeper here, he stood big for a long time, the goalkeeper.
ปัจจุบันเซอร์นิเซกก็เสีย ชีวิตไป แล้วนะครับ ตั้งแต่ปี
And when this comes back to Eric Cantona, he's got time.
2015 นะ ครับ แฟนนิวคาสเซิลก็ยังคง นึกถึงเขานะครับ
Pick his spot to hit the target. He doesn't do what he wants to do, does
ส่วน กองโต้จังหวะนี้ก็พลาดไปนิดเดียวครับ เป็นช่วงที่ยูไนเต็ดกำลังแข็งแกร่งมากๆทีเดียวนะครับ ปั๊มบอลกลางสนามครับ แล้วจังหวะสุดท้ายเป็นเดวิดเบ็ค
Beckham
แฮมเก็บบอลได้
gets away from Albert. Scholes
แล้วทางขวามีคันโตน่าว่างอยู่บรรจงจ่ายเน้นๆแล้ว
is with him. Cantona is free. It's another chance for Cantona.
เลือกมุมปาเลยครับ
And this time he's taken it. You can't keep
1-0 ครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดขยับ
losing him as Newcastle have been doing
ขึ้นนำจากเอริกเดอะคิงคันโตน่า
without paying the price.
นาทีที่ 24 ของเกมนะ
Everyone might be looking at David Beckham and saying great vision,
ครับ เกมนั้น ยูไนเต็ดเนี่ย
but he's got a lot his mind Paul Scholes for marking.
แผนการเล่นที่ใช้คือ 4-4-2 นะ
As he's got watch it, he didn't see it quite there.
ครับ
Scholes actually points to Beckham to go the other way
พอลสโคลถูก ดันขึ้นมาเป็นกองหน้าร่วมกับ คันโตน่าครับ
because he saw Cantona in the better position.
ดูอีกทีครับเบ็คแฮม ทะลุมาตรงกลางปุ๊บมองขวา
Just here he's pointing to Beckham.
แวบหนึ่งก่อนนะ
Beckham suddenly sees he's there.
ครับ เลือกตัวจ่าย แล้วก็บรรจง
And this is danger, Belter.
เน้นๆเลยบอลแรกดีมาก นะครับ
He's missed the first one.
แล้วบอล 2 ที่จบสกอร์
I never expected him to miss that one.
ก็ไม่เหลือแล้วครับ
I don't think anyone in the ground expected him
นี่ครับบอล กระดอนพื้นนิดนึงนะครับแต่จับบอลด้วยข้างเท้า
to miss again.
ด้านในครับ
Watch how cool he is.
เท้า ขวา
Srnicek comes out, steadies himself,
พยายามจะออกมา ปิดมุมแล้ว
but there's a little gap there, and Eric finds it.
นะครับเซอร์นิเซ กแต่ไม่ทันนะครับ
It's a beautiful goal, and it's
ขึ้นนำได้เร็วนะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด
Ginola with the corner.
เปิดเตะมุมมาโดยดาวิดชิโนล่าแล้วก็โหม่งลูกนี้หลุดกรอบออกไป
Shearer!
ครับ
That's half a chance
hot shot อ ลันเชียเรอร์
for the £15 million man. They dominate possession, Mark Manchester United. They look so confident, almost an arrogance about their play this afternoon.
อลันเชียเรอร์ก็มีข่าวจะ ย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
The passing's been slick,
เจ้าตัวเลือกย้ายไปเล่นให้กับนิวคาสเซิล
it's been accurate for the vast majority of this opening half hour.
วางจากซ้าย มาครับคาโตน่า
There's another one for Cantona.
บอลสุดท้าย จะยิงไม่ได้ครับ
Yeah.
เจอ บล็อกไว้ได้ก่อนนะครับ
He comes in between Albert and Beresford. He looked at the referee.
2คู่เซนเตอร์ ของนิวคาสเซิลดาเรนพีคอกกับฟิลิ
We looked at the referee.
เป้อัลแบร์นะ
I'm not sure which part of Philippe Albert anatomy the ball strikes.
ครับ ดูการ วางของกิ๊กส์นะครับ
Again, it's a glorious leaking pass.
วางเข้าไปจากซ้ายลูก นี้โอ้โหบอลแรก
And as it comes on, Cantona gets a shot here.
พักได้ดีแต่ นี่แหละครับจังหวะสุดท้าย
Ah, it's a good tackle. I think Eric's concerned about the challenge,
โอ้โหต้องชมทาง
but it was a great tackle from Albert.
อัลแบร์นะครับเคลียร์ทิ้งไปได้ บอลของยูไนเต็ดครับ เนวิลให้มาที่กิกส์
Giggs
แล้ววางขึ้น หน้าพื้นที่ว่างแล้วนะครับ
pulling away from Albert again.
ไปเก็บตกครับ
Not
คันโต น่า
coping with the quality of his work off the ball, let alone what he does when he's in possession.
กลับมาที่ เบ็คแฮมเปิด เข้าไปแล้วเป็นนิกกี้บัตโฉบมาโมงครับ
And here's another one.
2-0เลยครับ
And Nicky Butt flying in with the header.
โอ้โหสอดมาจากมุมอับนะ ครับแล้วมาโขกคนเดียวเลย
Well, if this isn't the for the rest of this season, what have we got to look forward to?
โอ้จังหวะ นี้ ให้สังเกต การขึ้นมาจบสกอร์ของแมนเชสเตอร์
That is a big difference in form.
ยูไนเต็ดนะครับ
Again, we talked about the passing.
ดูจากคันโตน่าก่อนนะ ครับ ดึงผู้เล่นเกมรับนิวคาสเซิลไป
Wonderful pass, cross-field for Cantona cross.
2 คนแล้วขึ้น มา 3 คนในกรอบเขต
And watch this for a drilled cross.
โทษ คนที่สอดไปเป็นตัวสุดท้ายก็
He absolutely drills it.
คือบัตรนั่นเองนะครับ
And Butt's got forward time after time this afternoon,
มีเพื่อนอีก 2คนเนี่ยดึงหลอกตัวประกบให้ ครับ
and he's rewarded.
นี่คือสูตรดั้งเดิมของคำว่า
Look at the way he looks up, drills it up.
get on the front foot นะ
Go on, Nicky, put your head on that.
ครับของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน
And he gives Soldatek no chance.
แล้วโซชาก็นำมาใช้ต่อในปัจจุบันนะครับ
Goalkeeper's not saved these.
ใช้ผู้เล่น เติมเข้าไปในกรอบเขตโทษ
Too much pace on them.
คู่ต่อสู้ให้มากที่สุด
Can't save them.
นะครับ
Not unless they hit you.
และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะมีโอกาสได้ประตูจากคู่ต่อสู้เพิ่มขึ้นครับจังหวะนี้เป็นนิกกี้บัตนะครับ
T.
โฉบไปโหม่งได้สวยมาก 2-0 ครับนาทีที่ 30
So that is
มีจังหวะฟาวล์ครับรอยคีน
something, of course, the team has in abundance, and he's talked his way into trouble here.
ยัง คงเป็น มิดฟิลด์ hard man เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นมาครับนิวคาสเซิลเปิดจาก ขวาเข้ามาจับได้แล้วก็ยิง
Metcalfe will get the free kick, and Les Ferdinand should get a goal back and hasn't.
โอ้โหเลสเฟอร์ดินานด์ มาเดียวๆแล้วครับ
The sheer size of Schmeichel
แต่จังหวะสุดท้ายต้องชมปีเตอร์ชไมเคิลเซฟไว้ได้ครับ
denying it. Well, how many times did he do that last season, Mark?
โอ้ โห
When you think there's a goal in the offing, and
ดูครับโล่งๆเลยครับเป็นจังหวะพลาดของทางเดวิดเมย์ครับ
up pops Schmeichel. Great ball in, May misjudges it totally. Ferdinand can't hit that any better.
แล้วก็ปล่อยให้เฟอร์ดินานด์ได้เดี่ยวเลย
The opportunity.
ยังไม่ได้นะ ครับ ครึ่งแรกยูไนเต็ดนำอยู่
Show what they're made of.
2-0 ครับ ครึ่งหลังนิวคาสเซิลเปลี่ยนมาบุกอีกฝั่งบ้างเปิดเข้ามาแล้วสุดท้าย เกือบจะได้โฉบมายิงแล้วนะครับในกรอบเขตโทษครับ แต่ว่าแกรี่เนวิลครับยังเคลียร์บอลทิ้งไปได้
That's a decent ball in. It causes problems,
จังหวะ เปิดของปีเตอร์เบียสลีย์นะครับเฟอร์ดินานด์
Way ahead for the first time in the match, really,
พยายาม จะไหลต่อให้ เชียเรอร์ยิงนะครับ แต่ว่าเนวิลครับยังช่วยไว้ได้
Lee in there.
เตะมุมโดยดาบิดชิโนล่าเปิดเข้ามาโหม่งลูกนี้ก็หลุดกรอบไปอีกครับ
Free header for Albert. That's a glorious chance. That's as good a chance as I've had.
ยัง ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับฟิลิเป้อัลแบร์นะครับ อดีตเซนเตอร์แบ็กชาวเบลเยียม ดูจังหวะของยูไนเต็ดบ้างครับกิกส์วางไป ตัวเติมมีครับ เบ็คแฮมบรรจงครอสมาคาโดน่ามงข้ามคานไปครับ
Cantona! Well, he got there. He got free of Watson. And I think it was only the fact that he didn't get it down and not so much to do with the challenge of Watson
มีโอกาสจะลุ้น ลูกที่ 3 เหมือนกันนะ ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
that he hasn't tested the goalkeeper. Again, Watson looks up in a little bit.
เนี่ยครับใน เขตโทษมี 3 คนนะครับแต่ว่าเลือกตัวไกลที่คันโต น่าแต่ว่ามงโหนไป
Free header.
หน่อย
Good challenge. You could see the disappointment in Cantona.
ถ้ามีพื้นที่มีเวลาให้เบ็คแฮมได้ครอสเนี่ยโอ้โห
With visibility, he would have felt he could have just have knocked that into the far corner.
เท่ากับคู่ ต่อสู้เนี่ย รอโอกาสจะเสียประตูได้เลยนะครับ ขึ้นเกมรุกต่อครับยูไนเต็ด คราวนี้ กองโต้มาเชื่อมเกมตั้งแต่กลางสนามไม่โดนบีบด้วยนะครับแล้วดูครับเบ็คแฮมสอดไม่ล้ำหน้าครับพอดีลายแล้วดูครับกระดกข้ามตัวเซนิเซกโอ้โหเป็น 3-0 ครับช่วงท้าย คือเป็นช่วงที่นิวคาสเซิลพยายามจะบุกสู้แล้วแต่ทำอะไรไม่ได้ก็เลยถอดใจไปดื้อๆเลยครับ แล้วคันโตน่ามาเชื่อมเกมนิวคาสเซิลไม่ไล่เบ็คแฮมสอดเข้าไปแบบนี้ก็เสร็จเลยครับ เบ็คแฮมเนี่ยสังเกตเห็นว่าเซนิเซกออกจากเส้นมากเกินดูครับโชว์พอดีลายครับ แล้วปล่อยบอลกระดอนนิดนึงกระดกข้ามเลย โอ้เป็น 3-0 ดูครับ มองครับเบ็คแฮมจะมองก่อนตลอดนะครับเซนิเซกพยายามจะถอยแต่ จังหวะพอดิบพอดีครับ แล้วยังไม่หมดนะครับ จังหวะพักลูกนี้เล่นคาเรลโพบอสกี้ตัวสำรองโดนชนนิดนึงผู้ตัดสิน ให้เป็นจังหวะฟาวล์ครับ อดีตปีก
Martin, is anyone who's interested in wresting this
เช็คนะครับ คาเรลโพ บอสกี้
title from Manchester United has been
แจ้งเกิด ใน
shown today what you're going to have to do, what you're going to have to emulate and beat
ยูโร 96 นะครับและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไปดึงตัวมาเลยครับ
to win it.
ปีกผมสลวยนะครับโพบอสกี้ฟรีคิกของยูไนเต็ดครับ อยู่ที่บอลมี2คน เป็นกิ๊กเขี่ยและคีนยิง 4-0 ครับคีโน่ ปิดกล่องเลยครับ ขอบ้างครับ <laughs> ไปรอเล่นลูกสูตรจังหวะนี้เลยนะครับรอยคีน
Roy Keane was able just to stand outside the area.
ก็ยอด เยี่ยมครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เกมนี้ถล่มเอาชนะนิวคาส
No one near him. Look at that. Look at him.
เซิลไป 4-0 นะครับ
And they roll it to him. And he seemed to go through Srnicek.
ก่อนหน้านี้ได้ดับเบิลแชมป์นะครับแล้วก็เริ่มต้นซีซั่นใหม่ด้วยการคว้าแชมป์ Charity Shield และทั้งหมดคือฟุตบอลรีวายในวันนี้นะครับผมดูบอลกันนัดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ช่วงท้ายผมฝากไลน์แอดไว้ด้วยนะครับกับ @nat99vip อย่าลืมตัวแอดด้านหน้านะครับ และ Subscribe ช่องเราพร้อมกดกระดิ่งด้านข้าง เพื่อรับชมคลิปจากทางช่อง และได้รับการแจ้งเตือน ใครตามทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และแชร์หากชอบคลิปของเราขอบคุณครับ หากท่านมีปีศาจแดงอยู่ในใจ ท่านคือครอบครัวของเรา ดูบอลกับแนทบ้านของกองทัพปีศาจแดง